หลวงปู่ดู่ท่านไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติธรรมของสำนักไหนๆในเชิงลบหลู่หรือเปรียบเทียบดูถูกดูหมิ่นท่านว่าคนดีน่ะเขาไม่ตีใครและจะพูดย้ำอยู่แต่ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและความไม่ประมาทเช่นของดีอยู่ที่ตัวเราหมั่นทำปฏิบัติเข้าไว้ให้มันดูจิตรักษาจิตอย่าลืมตัวตายและให้หมั่นพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้นท่านมีกุศโลบายในการสอนของท่านที่จะโน้มน้าวผู้ฟังให้วกเข้าสู่การปรับปรุงแก้ไขตนเองเช่นครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ในเชิงว่ากล่าวเป็นต้นเหตุของปัญหาและความยุ่งยากท่านกลับไม่เอออตามอันจะทำให้เรื่องบานปลายออกไปท่านก็กล่าวปรามว่าเรื่องของคนอื่นเราไปแก้เขาไม่ได้ที่แก้ได้คือตัวเราแก้ข้างนอกเป็นเรื่องโลกแต่แก้ที่ตัวเรานี่เป็นเรื่องธรรมคนเราทุกวันนี้โลกเท่าแผ่นดินธรรมเท่าปลายเข็มเรามัวพากันยุ่งอยู่กับโลกจนเหมือนลิงติดตังเรื่องของโลกเรื่องเละๆเรื่องไม่มีที่สิ้นสุดเราไปแก้ไขเขาไม่ได้จะต้องแก้ไขที่ตัวเราเองตนของตนเตือนด้วยตนเองท่านเป็นผู้ที่มีอุบายธรรมลึกซึ้งสามารถขัดเกลาจิตใจคนอย่างค่อยเป็นค่อยไปมิได้เร่งรัดเอาผลเช่นครั้งหนึ่งมีนักเลงเหล้าติดตามเพื่อนซึ่งเป็นลูกศิษย์มากราบนมัสการท่านสนทนากันได้สักพักหนึ่งเพื่อนที่เป็นลูกศิษย์ก็ชักชวนเพื่อนนักเลงเหล้าให้สมาทานศีลห้าพร้อมกับฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนานักเลงเหล้าผู้นั้นก็แย้งว่าจะมาให้ผมสมาทานศีลและปฏิบัติได้ยังไงก็ผมยังกินเหล้าเมายาอยู่นี่ครับหลวงปู่ดู่ท่านก็ตอบว่าเองจะกินก็กินไปสิข้าไม่ว่าแต่ให้เองปฏิบัติให้ข้าวันละห้านาทีก็พอนักเลงเหล้าผู้นั้นเห็นว่านั่งสมาธิแค่วันละห้านาทีไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรจึงได้ตอบปากรับคำจากหลวงพ่อด้วยความที่เป็นคนนิสัยทำอะไรทำจริงซื่อสัตย์ต่อตัวเองทำให้เขาสามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอเรื่อยมามิได้ขาดแม้แต่วันเดียวบางครั้งถึงขนาดงดไปกินเหล้ากับเพื่อนๆเพราะได้เวลาปฏิบัติจิตของเขาเริ่มเสพคุ้นกับความสุขสงบจากการที่จิตเป็นสมาธิไม่ช้าไม่นานเขาก็สามารถเลิกเหล้าได้โดยไม่รู้ตัวโดยอุบายธรรมที่น้อมนำมาจากหลวงปู่ต่อมาเขาได้โอกาสมานมัสการท่านอีกครั้งทีนี้หลวงปู่ดู่ท่านให้โอวาทว่าที่แกปฏิบัติอยู่ให้รู้ว่าไม่ใช่เพื่อข้าแต่เพื่อตัวแกเองคำพูดของหลวงปู่ทำให้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้นศรัทธาและความเพียรต่อการปฏิบัติก็มีมากขึ้นตามลำดับการสอนธรรมของท่านบางทีก็สอนให้กล้าบางทีก็สอนให้กลัวบางทีท่านก็สอนให้เชื่อคือให้เชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อในเรื่องกรรมอย่างที่ท่านเคยกล่าวว่าเชื่อไหมล่ะถ้าเราเชื่อจริงทำจริงมันก็เป็นของจริงของจริงมีอยู่แต่เรามันไม่เชื่อจริงจึงไม่เห็นของจริงหลวงปู่ดู่ท่านสอนให้มีปฏิปทาสม่ำเสมอท่านว่าขยันก็ให้ทำขี้เกียจก็ให้ทำถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำวันไหนเลิกกินข้าวแล้วนั่นแหละจึงค่อยเลิกทำ